สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เรามา Deep Talk ครับ กับคุณเป้ Signore Closet สวัสดีครับคุณเป้
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ
วันนี้อยู่ที่งานอะไรครับคุณเป้
เราอยู่ที่งาน The Primary House ที่เปิดตัวงานตัวผ้าใหม่
ผ้าใหม่
ครับ
ซึ่งเรียกว่าตอนนี้เรามีบังคนใหม่ของวงการมาแล้ว
ครับ
เขาชื่อว่าบังต่อ
ใช่
เป็นบังขายผ้าที่หน้าจีนนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการ
<laughs>
launch ที่แรกในประเทศไทยเลย เขาบอกว่ามีเล่มผ้าที่ exclusive มาก ๆ เลยจากญี่ปุ่น เป็น merchant จากญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งจะมา launch ที่ Primary House
ครับ
แต่วันนี้เราอยู่กับเรียกว่าตัวพ่ออีกหนึ่งคน
เอ้ย
สายเปิดผ้า เปิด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  คุณเป้ครับ ตอนนี้มาอัปเดต Deep Talk สบาย ๆเรื่องของผ้า
อืม ครับ
ผมเห็นล่าสุดเลยนะ เขาบอกว่า Loro Piana เนี่ย
อืม
เขาแต่งตั้ง CEO คนใหม่
อืม
ซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณเบอร์นาร์ดอานัวมาก
ครับ
ในฐานะที่คุณเป้เนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านผ้า มีความคิดเห็นยังไงกับผ้าของ Loro Piana บ้างครับ
ถ้าพูดถึง position ของ LVMH ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าในเคสของ LVMH ที่เป็นเจ้าของ Loro Piana ตอนเนี้ยก็อดคิดไม่ได้ว่าในเมื่อ Loro Piana under LVMH แล้ว วิธีการขายวิธีการ marketing หรือว่า branding ของเขาก็จะไปในทางของ luxury brand เนาะที่เราจะมักจะติดตากันว่าเอ้ยมีราคาที่ค่อนข้างสูง ขณะที่เราอาจจะไม่แน่ใจหรือไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ววิธีในการทำผ้าหรือว่าการ track ที่มาที่ไปของตัวแบรนด์ผ้าเนี่ย
อืม
มันไปได้ถึงขนาดไหน
อ่า
แล้วก็จากที่จับมาเนี่ยความแตกต่างมันก็มี แต่ขณะที่ราคาที่มันต่างจากแบรนด์ผ้าอื่นๆ ถึงมากกว่า 2 หรือ 3 เท่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เขาก็จะมี target กลุ่มคนที่ชอบของเขาเองของ Loro Piana แต่ว่าถามว่าผมชอบไหม
ครับ
หรือว่าจะซื้อตัดเองไหมก็อาจจะยัง
เพราะอะไรอย่าง เพราะว่ามันมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจกว่า Loro Piana ไหมในมุมมองคุณเป้ หรือมีแบรนด์ไหนที่คุณเป้คิดว่าแบบพร้อมที่จะต้านทาน Loro Piana ได้ เออ ในวงการผ้า
Loro Piana เขาจะขายเรื่องความเป็นเขากินตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเนาะเขาเกิดมาจากความเป็นfabric maker มีแกะเป็นของตัวเอง มีฟาร์มเป็นของตัวเอง
มีพื้นดินของตัวเอง มีพื้นที่ มีอาหารให้แกะ
ใช
มี่ แกะ แล้วก็มีเทคนิคในการที่จะเก็บขนแกะมา แล้วก็ผ่านกระบวนการวิธีต่างๆ
ใช่
ที่เขาเล่าเรื่องมา
ใช่
ซึ่งคุณเป้ก็บอกว่าไม่รู้ว่าจริงขนาดไหนใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางแบรนด์เขาเล่าว่ามีพื้นที่เป็นมีอะไรเป็นของตัวเองมาตั้งแต่สมัยนู้นละจนมาถึงตอนเนี้ยที่ LVMH ซื้อไป ซึ่งพอ LVMH ซื้อไปแล้วก็อย่างที่บอกแหละ มันก็จะมีความแบบในมุมของลูกค้าเนาะที่เคยผ่าน Luxury Brand มาก่อน ก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงไหม สิ่งที่เขาเล่ามา
คราวนี้ผมว่าตอนนี้ Loro Piana นะครับเตรียมจองตั๋วให้พวกเราสองคนแล้ว ทั้ง Martin Phu แล้วก็ Scenario Closet ที่จะบินไปให้ดูว่าจริงหรือไม่จริงเขาถึงต้องมีการเชิญพวกอินฟลูเอนเซอร์เนาะแล้วให้ไปดูสถานที่จริง
อืม อืม
ดูไปดูมาเนี่ยเราจะเสียทรัพย์เพิ่มก็ได้นะคุณเป้นะ
อืม
มันมี2อย่างคือจริงมากกว่าที่เราคิด
อืม
จริงแบบที่เราคิด หรือเอ๊ะมันไม่เห็นจริงอย่างที่เราคิดเลย
อืม
อันเนี้ยมันก็จะต้องรอติดตามกันในอนาคตว่าเราจะมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Loro Piana ไหม แต่เรื่องของราคาเนี่ยทุกวันนี้
อืม
Luxury Brand ไม่ใช่เพราะ Loro Piana ราคาสูงมาก
อืม
คุณเป้มีความคิดเห็นยังไงกับแบรนด์แฟชั่น Luxury บ้างทุกวันนี้
อืม แอบ
กระเป๋าใบหนึ่งเงี้ย
อืม
ไม่ต้องแบบว่าเป็นหนังนะ
อืม
เป็นแบบ canvas ธรรมดา ผมว่าใบหนึ่งก็อาจจะแบบเกือบแสน บางใบก็เป็นแสนไปละคุณเป้ว่ายังไงบ้าง
ผมว่า value ในการซื้อของของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนซื้อเพราะว่า branding
อืม
บางคนซื้อเพราะว่า craftsmanship บางคนซื้อเพราะว่าคุณภาพ ซึ่งเราก็อาจจะเอา standard ของตัวเองไปตัดสินว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีก็ไม่ถูก
ครับ
เพราะว่ามุมผมก็ซื้อด้วยเรามองที่ quality ว่า สิ่งนี้ value เท่าไหร่ งานแบบนี้ควรจะราคาประมาณไหน
อืม
แล้วเราเอามาเทียบว่า แบรนด์ไหนที่เหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราซื้อของเพราะว่าเรา value branding หรือว่า position ของแบรนด์ในตลาดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ เราก็ซื้อสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเหล่านี้ก็จะตอบโจทย์ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป้เลือกคุณเป้อยากจะซื้อของที่แบบว่ามีคุณภาพสมกับราคา
อืม
มากกว่ามูลค่าของแบรนด์ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่น classic menswear ส่วนใหญ่เนี่ยคือทุกคนมี branding ของตัวเอง อย่าง Scenario Closet ก็เขามี branding ของตัวเอง Martin Phu ก็มี branding ของตัวเอง
อืม
เราก็อยากจะให้แบรนด์ต่างๆ มาช่วย support ทั้ง branding ของเราด้วยใช่ไหมไม่ใช่แบบเอ้ยเราต้องวิ่งตามเพื่อจะไปจ่ายสตังค์เพื่อที่จะไป
อืม
support แบรนด์เขาอย่างเดียว มันต้องแบบหาจุด
อืม
คนละครึ่ง
ครับ
และมีคำถามว่าในฐานะที่คุณเป้เองเคยใช้แบรนด์แบบ Luxury มา เช่น Ferragamo เช่นอีกสารพัดแบรนด์ คุณเป้คิดว่าตัวเองอยากจะกลับไปใช้แบรนด์เนมอีกไหมหรือว่าอยากจะใช้แบรนด์ที่มีความเป็นแบบ maker เพื่อ support วงการ
อืม จริงๆเราก็เคยผ่านช่วงที่ใช้แต่ Luxury Brand มาก่อนเป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองแหละ เออว่าสิ่งที่ก็พยายามหาตัวตนของตัวเองว่า ตัวตนของเรามันเหมาะกับการใช้ item ประเภทไหนบ้าง
อืม
ตอนนั้นที่ซื้อ Luxury Brand มาก็รู้สึกว่าเพราะว่า Luxury Brand แบรนด์นั้นมันสามารถ resonate กับสไตล์ตัวตนของเรา แต่ว่ารู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ
ครับ
เราอายุมากขึ้นความคิดเราก็เปลี่ยน
อืม
เรารู้สึกว่าไม่อยากจะให้ความเป็นแบรนด์ของ Product มาคั่นกลางระหว่างตัวตนของเรา แล้วก็ สิ่งที่คนมอง หามาที่เราเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้ของที่มัน ไม่มีอะไรเลย ให้คนมองมาที่ตัวเราเพราะตัวเรามากกว่า
ทุกคนครับตบมืออย่างคนมีบุคลิกภาพดีท่านี้ครับ ต้องท่านี้ครับคุณเป้ มือซ้ายเป็นกลองมือขวาเป็นตัวตี นี่ต้องตบมือแบบนี้ คือผมมาทำงานทางด้าน personal branding แล้วก็ทางด้านบุคลิกภาพ
ครับ
ผมอ่ะเป็นคนที่เอาเสื้อผ้ามา support personality คือบุคลิกภาพของตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ logo less ตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่สมัยยุคที่ใช้แบบของแบรนด์เนม
อืม
แต่ช่วงที่ผมใช้ของแบรนด์เนมเนี่ยมันยังไม่ได้มีของแบบอย่างเงี้ยให้เราได้เลือกมากนัก
อืม
คือง่ายๆว่ายุคของผมเนี่ยยุค 80 90 เนี่ยมันเป็นยุคที่แบรนด์เนมมันเพิ่งเข้ามาประเทศไทย
เขารู้อายุกันหมดแล้วนะเขาเนี่ย
ใช่ครับยุค Versace ยุค
80 90
Hermes เข้ามาประเทศไทยครั้งแรก ตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่คนตื่นเต้นนะคุณเป้
อืม
แล้วก็แบรนด์เนมในยุคแรกๆเนี่ยมันมีให้เลือกไม่ได้เยอะ
ครับ
และผมว่าราคามันสมเหตุสมผลกว่ายุคปัจจุบัน
อืม
สมัยก่อนเนี่ยผมว่า Speedy อยู่ที่ใบละ 16,900 บาท
จริงเหรอ
จริง Chanel เนี่ยใบละ 60,000 บาท
อ๋อ
เดินก้าวข้ามผ่านได้เลยนะครับ <laughs> คือบอกอายุไหมล่ะครับ ทุกคนว่าเป็นรุ่นไหน
<chuckles>
แล้วพอถึงทุกวันนี้นะ
อืม
Chanel ใบละ 350,000
อืม
คือ2ใบซื้อรถได้แล้วอะแล้วทุกวันนี้รถจีนมันราคาดีมากเลยอะคุณเป้
ผมว่า Chanel เขา take advantage เนาะในมุมของ ความเป็น business แหละ
คือราคามันแบบ
ช่วงโควิดอ่ะ เขารู้สึกว่าในเมื่อเขาขายได้มีคนซื้อตลอดในช่วงที่จีนกำลังแบบมีกำลังซื้อสูงมากเขาก็แบบเอ้ย
สูงมาก อืม
ก็ขายได้นี่ up ราคาค่อยๆ up ทีละแบบกี่เปอร์เซ็นต์นะ
นี่ว่า
10%
โอ้โห
5% 10%
อืม
ก็ยังขายได้แล้วทำไมถึงจะไม่ up ก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ตลาดจีนแตก
อืม
ตอนนี้เราพูดถึงแบบต้นปี 2025 เนาะหุ้นของทุกเจ้า LVMH Kering หรือว่า
ลดหมด มีแค่ Hermes อันเดียวที่อยู่ได้
60 70 30ถึง70%ที่ราคาหุ้นตก
อืม
มันก็ส่อถึงมุมมองของตลาดแหละว่า ตลาดจีนที่เคยเป็นตลาดหลักของเขาก็ไม่สามารถ support ต่อได้แล้ว ก็ต้องดูว่า step ต่อไปที่เขาจะเดินกันมันเป็นยังไงอันนี้ก็น่าสนใจ
อืม
อย่างที่คุณต๊อบบอกว่า Loro Piana พยายามที่จะมาบุกตลาดนี้
อืม
Quiet Luxury หรือ Classic Menswear อะไรเงี้ย
ผมว่าเขาคือคนที่บิวคำนี้
ใช่ใช่
เขาคือคนที่เป็นเบื้องหลังในการบิวตลาดคำว่า quiet luxury เลย if you know you know เนี่ย
อื ม
เพราะว่าเราเคยเห็นผ้า Loro Piana ก่อนที่ LVMH จะ take over
อืม
มันไม่ได้ราคาสูงขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
มันจับต้องได้
ใช่
แต่พอหลังเขา take over ปุ๊บเขาห้ามร้านผ้ารัฐห้าม คือมันจะมีแบบห้ามนำเสนอนะ หลังจากที่เขาทำนู่นเนี่ยแล้วราคามันก็กระโดดไป
อืม
แล้วเขาก็ทำเล่มใหม่ด้วย
อืม
แล้วเขาทำก็อัลบั้มเป็น category ไปจนถึงแบบว่า อลังการ แล้วก็ราคามาแบบช็อกพอสมควร
อืม
ใช่ไหมคุณเป้
ใช่ คือถามว่า Loro Piana ในแง่ของผ้าเขาเองเป็นผ้าที่ดีไหมและแตกต่างไหม ผมว่าแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใคร
อืม
แต่ว่าถ้าจะจ่ายในราคาขนาดนั้น อาจจะต้องคิดนิดหนึ่ง ว่าเราจ่ายเพื่อ branding Loro Piana หรือว่าจ่ายเพื่อ value อีกแบบหนึ่ง
อืม สวัสดีครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญ คุณวัด ตอนนี้นะครับเรากำลังถ่ายคลิปอยู่แล้วมีคุณวัดอยู่ด้วยคุณวัดมาสวัสดีนิดนึงคุณวัดสวัสดีนิดนึง
ได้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 เขาได้เขาได้
สวัสดีกับกล้องนิดนึงครับคุณวัดสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวัดแห่ง SC Grand นะครับเพื่อนๆ
ผมเป็นคนรถให้กับ
เฮ้ย
ยังเมาอยู่เลย
ยังเมาอยู่
เดี๋ยวไว้เราทำคอนเทนต์นะครับจะพาไปตัดรองเท้านะครับวันนี้หล่อมากๆครับหล่อมากๆครับได้ครับ ช่องเราเรียวเพื่อนๆและ Deep Talk เรามีกฎว่าเราจะไม่ตัดออกด้วยนะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนถึงจบเนี่ยเราไม่มีการคำว่าตัดนะครับคุณพีเนี่ยเห็นไหมเพิ่งดู
อ่า
Deep Talk ตัวเองยังสะดุ้งอยู่เลยไม่รู้โอ้ยังมีคลิปคุณจ๊อบยังเก็บคลิปไว้อยู่เลยเหรอ
ยังสะดุ้ง คลิปหลุด
คลิปแบบอยู่ดีๆแบบว่ามา Deep Talk นะครับอ่ะเรามาต่อกันถึงไหนแล้วนะครับเมื่อกี้ถึงคนขับรถเอาไม่ใช่ถึง
เออ
Loro Piana
อืม
พอราคามันสูงเกินไปก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราอยากจะมีสิ่งนี้เพื่ออะไรถ้าถามสำหรับผมเนี่ยผมอยากจะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้รู้ว่าแบบเอ้ยมีแล้วนะ
ใช่ใช่ อืม
แต่มันก็ต้องเลือกผ้าเนาะเลือกเล่ม ว่าเป็นเล่มไหน
อืม
แต่เขาจะมีการแยกออกมาเป็นผ้าที่เป็นแบบว่าผ้าลีนิน
ลินินเขาผมว่ามีเออน่าสนใจเขามีเอกลักษณ์ดีอืม
ลินินเขาว่ามันดีมาก โซเบียนติอาร์ตดูแลงที่ตัดที่ The Primary จริงๆอ่ะเพิ่งใส่ไปงานไม่กี่วันก็คือเมื่อวานซืนถ้าใส่มาวันนี้อีกเดี๋ยวโป๊ะ
ครับ อืม
<laughs> เดี๋ยวพ่อโป๊ะ
ผมว่าอาร์ตดูแลงอ่ะ
<laughs> ดีมาก
คือเขาไม่ได้ marketing ชัดเจนขนาดนั้นว่า under Loro Piana
อืม
แต่จริงๆมัน under แต่เมื่อความที่แบรนด์
อืม
identity เป็นอีกแบรนด์หนึ่งไปราคามันเลยลงมาอีก แล้วผมว่าอาร์ตดูแลง มันควรจะราคาแบบนี้ ถูกต้องแล้วมันดีมาก
และผมคิดว่า เดี๋ยวอาร์ตดูแลงจะต้องราคาเพิ่มแน่ๆเพราะฉะนั้นใครอยากได้อาร์ตดูแลงนะดูตอนนี้อยู่จัดไปเถอะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน อืม
คือหลังจากที่มีประสบการณ์ในการใช้มาแล้ว
อืม
เขาแตกต่างจากลีนินเจ้าอื่นแบบชนิดที่เรียกว่าเด็ดขาด
อืม
นุ่มผิวสบาย รีดง่ายไม่ได้ยับคือมันเป็นการยับที่แบบมีคลาสแล้วผ้ามีความ
อืม
fine มาก
อืมเป็นลินินปกติลินินมันจะกระด้างแล้วแข็งหน่อย
คุณเป้ มันจะดูกระด้างคือมันจะมีอันนึงที่ผมลง Instagram เดินอยู่เมื่อวานซืนแล้วลมตีอ่ะ
อืม
มันพริ้วแบบเป็นคลื่น
อืม
ซึ่งปกติแล้วอ่ะมันจะกระพือแบบนี้คุณเป้
เออ ครับ
ลองกลับไปดูนะเพื่อนๆมันจะแบบนี้เลย แล้วใส่ไป
เดี๋ยวท่านี้ยังไงนะ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เหมือนเนี้ย เอ๊ะอกเอวสะโพก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จริงมันจะแบบอย่างนี้เลยซึ่งปกติลีนินอ่ะมันจะกระพือแบบนี้ ก็เลยมหัศจรรย์มากยิ่งใส่ก็มีแต่คนชมครับ
อืม
แล้วผมใส่ไปงานเนี่ยกว่าจะเสร็จงานก็คือประมาณเที่ยงคืน
อืม
ไปงานอีเวนต์เสร็จสอนต่อชุดเดียวกันโอ้ใส่สบายมาก ระบายอากาศดีกว่าที่ทุกคนคิดอ่ะ
อืม
อันนี้คืออาร์ตดูแลงอาร์ตดูแลงดีมากคุณเป้ แต่ผมว่าเดี๋ยวราคาต้องขึ้น
นั่นสิ ตอนนี้เขาเปลี่ยน strategy ใหม่แล้ว
เอาเป็นยังไง
เหมือนจะอันนี้เหมือนจะ insight นิดหนึ่งก็คือปกติ
Insight
Loro Piana ที่เป็น merchant ขายผ้าเนี่ย เขาขายให้ร้านอื่นๆ ผ่านตัวแทนหลาย ๆ เจ้าแบบเป็น subcontract มาหลายหลายต่อได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มจะตัดแบบนี้ออกทิ้งหมดแล้ว ต้องซื้อจากเขาโดยตรงแทน อย่างเดียวเท่านั้น
เหมือนวงการนาฬิกาเป๊ะเลย
อืมอืม
วงการนาฬิกาตอนนี้เขาพยายามที่จะตัด distributor ออกแล้วนะ
อืม
ทั้งหมดต้อง direct กับเขา
อ่า
เพื่อให้เขามีอำนาจผู้ยิ่งใหญ่คนเดียวในวงการ เพราะฉะนั้นผมว่าพอวันนี้เขามีอำนาจแบบนั้นราคาเขาต้องเพิ่มแน่ๆ
ครับ
คุณเป้เคยส่องเว็บดูราคาสินค้าอื่นๆของ Loro Piana ไหม
เคยดูเคยดู
ผมเห็นราคาหมวกแก๊ปเขาอะ
ครับ
ใบหนึ่งประมาณ 24,000 กับ 32,000 แล้วมียูทูบเบอร์ต่างประเทศ
อืม อืม
คอมเมนต์กันเยอะมากว่าทำราคานี้ได้อย่างไร
อืม
เพราะว่า Hermes อะ
อืม
สุดของสุดนะเพื่อนๆ 18,000 ยังได้หมวกแก๊ป
อ่า
แต่ Loro เนี่ย 24,000 นะจ๊ะ
อืม
30,000 กว่านะจ๊ะ คุณเป้ว่าแพงไหม
ก็ขึ้น
สำหรับหมวกแก๊ปหนึ่งใบ
คุณจ๊อบ ต้นทุนการทำหมวกแก๊ปอะ ใบละ100-200เอง
โอ้ยแรงแรง
material อีกไม่กี่บาท
มันก็จะมีค่าปักเนาะเราจะรู้ว่าค่าปักคำว่าแต่ละโลโก้เนี่ยแต่ราคาแบบแรงมากอะ
ก็นั่นแหละมันก็กลับมาที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเราซื้อสิ่งสิ่งนั้นเพราะอะไร
อืม
ถ้าซื้อเพราะว่าเป็นความเป็น branding Loro Piana เราซื้อแล้วรู้สึกว่าเราภูมิใจที่จะใส่มัน เราอยากหยิบมันมาใส่ ก็ไม่มีปัญหาถ้าทุนทรัพย์เราไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม
แต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของความเป็นคุ้มทุนไหมคุณภาพขนาดนี้เทียบกับราคานี้โอเคหรือเปล่า ก็อาจจะ คิดหนักนิดหนึ่ง
ถือว่าผมว่าตอนนี้เขาทำราคามาแบบหลาย ๆ อย่างแรงกว่า Hermes
อืม
แรงกว่ามาก และเขาเพิ่ง rebrand ใหม่ ในขณะของเดียวกันที่แบบ Hermes อะเขาค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปหายากตามภาษาเขาก็จะมี
อืม
way ของเขา แต่ผมว่าราคามันยังแบบพอจับต้องได้อะพอแบบมาทีหลังแต่ราคามันแบบ มันไปไกลมาก
คุณจ๊อบคิดว่า Loro Piana ทำถูกหรือว่ามาถูกทางไหมกับ direction แบบเนี้ย คุณจ๊อบคิดว่าไง
สำหรับผมอะครับผมคิดว่าคนรุ่นใหม่อะ smart มาก
ใช่ใช่
พออะไรก็ตามที่มัน
ใช่
over ไป
อืม
ผมกลัวคนจะเท
อืมอืม
อาจจะมีสักชิ้นหนึ่งอะ แล้วก็เท
อืม
และอีก choice หนึ่งนะคือไปซื้อมือสองของแท้
อ่ะใช่
ให้มันได้สัมผัสประสบการณ์ทำคอนเทนต์เออเป็นยังไง
ลองดูว่าเป็นยังไงนะ อืม
ใช้เสร็จปุ๊บขายต่อด้วย
อืม
คนรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้
จริงจริง อืม
แต่ตอนนี้งานเขาจะเริ่มแล้วคุณเป้
อืม
เราควรจะเข้าไปอยู่กับบังต่อก่อนดีกว่า วันนี้เรามา support บังต่อ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาพูดคุย Deep Talk กันเบาๆก่อนเกี่ยวกับเรื่องราวของ
อืม
Loro Piana แล้วก็ Luxury Brand นะครับ ในมุมมองของสาย
ครับ
Classic Menswear วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu แล้วคุณเป้ Scenario Closet ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำคอนเทนต์กับบังต่อทางด้านในที่
ครับผม
The Primary House วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ